สวัสดีค่ะ บริษัท GreenVCI นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวกระดาษคราฟกันสนิมกันค่ะ กระดาษคราฟกันสนิมหรือ VCI Paper นะคะ เป็นอีกเทคโนโลยีในการป้องกันสนิมโดยการใช้เทคนิคในการเคลือบหรือ coating สารกันสนิมไว้บนพื้นผิวชั้นนอกของกระดาษคราฟ โดยอาศัยคุณสมบัติของกระดาษคราฟที่มีผิวหยาบ สามารถอุ้มสารกันสนิมไว้ในตัวได้มากค่ะ และมีความเหนียวแข็งแรงเพื่อใช้ในการห่อหุ้มเพื่อปกคลุมที่พื้นผิวของชิ้นงานนะคะ จากนั้นนะคะโมเลกุลของสารกันสนิมที่เคลือบไว้ที่ผิวของกระดาษคราฟค่ะจะระเหยออกมาเกาะบนผิวของชิ้นงาน และทำหน้าที่เหมือนเป็นชั้นฟิล์มบางๆเคลือบที่ผิวชิ้นงานทำให้ความชื้นและอากาศไม่สามารถทำปฏิกิริยากับผิวของโลหะได้ค่ะ ซึ่งกระดาษคราฟกันสนิมของทางเรานะคะ จะมีอยู่ สี่ ความหนาด้วยกันค่ะ ก็คือ สี่สิบเจ็ด แกรม แปดสิบ แกรม หนึ่งร้อยสิบ แกรม และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แกรมค่ะ ซึ่งความแตกต่างนะคะ นอกจากจะแตกต่างในเรื่องความหนาแล้วยังแตกต่างในเรื่องของโครงสร้างของกระดาษด้วยค่ะ ซึ่งกระดาษกันสนิม สี่สิบเจ็ด แกรม และ แปดสิบ แกรมนะคะ จะมีโครงสร้างเป็นกระดาษคราฟถูกเคลือบด้วยสารกันสนิมทั้งสองด้านค่ะ หลักการใช้งานนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งสองด้านเลยก็คือ สามารถใช้ด้านไหนห่อเข้าหาชิ้นงานก็ได้ค่ะ ในส่วนของกระดาษที่ความหนา หนึ่งร้อยสิบ แกรม หรือที่ทางเราเรียกว่ากระดาษกันสนิม พี อี Laminate นะคะ ก็จะมีโครงสร้างเป็นกระดาษคราฟค่ะ เคลือบด้วยสารกันสนิมหนึ่งด้าน ส่วนอีกด้านนะคะ จะถูกเคลือบด้วยพลาสติก พี อี ค่ะ ซึ่งวิธีการใช้งานนะคะ ก็คือใช้ด้านที่เป็นกระดาษห่อเข้าหาชิ้นงานค่ะ ส่วนด้านฟิล์มเอาไว้ด้านนอกค่ะ มาต่อกันที่กระดาษกันสนิม พี พี สแลช พี อี นะคะ หรือที่เรียกกันว่ากระดาษกันสนิมเคลือบพลาสติกสารค่ะ จะมีความหนา หนึ่งร้อยหกสิบห้า แกรม โครงสร้างนะคะ จะเป็นกระดาษคราฟที่เคลือบด้วยสารกันสนิมหนึ่งด้านค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะถูกเคลือบด้วยพลาสติกสารค่ะ การใช้งานค่ะ ก็ใช้ด้านที่เป็นกระดาษห่อเข้าหาชิ้นงานเช่นเดียวกันค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นกระบวนการตัดกระดาษกันสนิมค่ะ เนื่องจากกระดาษกันสนิมของเรานะคะ จะเป็นสินค้าสำเร็จรูปนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งขนาดหน้ากว้างของม้วนนะคะ จะเป็นขนาดที่ถูก fix มาแล้วค่ะ ซึ่งทางเราก็อาจจะมีการพูดคุยสอบถามกับทางลูกค้าว่าสามารถผลิตได้ตามสเปค หรือว่าสามารถใช้วัตถุดิบที่มีในสต็อกผลิตได้ตามขนาดที่ต้องการหรือเปล่าค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกระดาษกันสนิม สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ